สวัสดีค่ะเร็ว เอาพูดน้ำทำไม
สวัสดีค่ะ
เออ มาอะไร
แม่แม่จำปุตะย่า
น้องมาจับอะไร
มาจับ มา มา ปูตะปู ไปไปหาปู ไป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  ไปไป ไป ไปไป
ไปหาปลา
ไปไปหาพี่
อะไร
ไปหาปลา ไปหา นี่เอาไปไปหาอีพ่อ ไปหาอีพ่อ
<laughs> หนูยิ้มหนูยิ้มมาหาอะไร
ไปหา มาตับปลา
โอเคค่ะ ไปเลยดู
มามาปุดตับย่า
ไปเดินพาน้องเดินไปเล่นไป
ไป ไปไป
อย่าไปขีดตมเด้อ คือยายเห็นอะไร
เออ เออ เออจับบ่ได้เดิม มันตัดเด้อเออ ตัวนี้ ตัวนี้เหรอ
เอานี่มาดูปู
จับดี
ตรงนี้ตรงนี้นะพี่ป่าน อย่าจับเด้อ อย่าจับมันสิหนีบ
มันไม่เอา
อ๋อปล่อยมันหลด
ไปบ้านเร็ว
บ๊ายบายมัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย รถไปบ้าน มันนอนมันนอนหลับ ปีปีปีเอปี ปีปีจ้าปี ปีอาตับป้ามาตับป้า ขยับตัว A E I O U กุ้ง A E I O U A E I O U A E I O U เออีไอโอยู ไปทางนู้นกันเถอะ ใช่
เสียงรถอะไร
เอ อี ไอ โอ ยู
โอ้ย เดินดีๆ
เออ
พี่ป่านจับมือน้องด้วย
อย่าไปดิ
จับมือน้อง
เอ้ย
จับมือกับพี่ป่านค่อยๆเดิน เดี๋ยวอยู่นั่นแหละพอแล้ว มันจะตากแดด
พอแล้วพอแล้วเหรอ มันรู้ใจชายคุณ มัน สามมือ
พอแล้วมันตากแดด
จับ จับด้วย เว้ยไม่จับ ไม่มันมันที่หนีบมือโอ้ เออเอาหน้าตีนมาตัน เอาหน้าตีนเนี่ยตัน อ่ะเนี่ย อันเนี้ย
มันไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายมันเด้อ ปล่อยมัน
อืม มันว่ากินนะ อืม อืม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  อืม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  เนี่ย กัดดี เนี่ยบัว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  บัวบัวบัว เย่เย่เย่ ยอดีดูยอดีดู ยอ บาดูดูบาดูดู บาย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 。